เอาไหน เล่ามาซิก่อนที่พี่จะส่งตัวไปสถานีตำรวจเรื่องมันเป็นยังไงไหลเมื่อกี้
ผู้ชายคนเนี้ยพี่หนูคบมา3-4 ปีอะค่ะคบมันแม่งแต่มัธยมแล้วพี่ ตอนแรกมันก็ดีนะ แบบหนูเพิ่งรู้สันดานอะว่ามันแบบเล่นยาใช่ไหม ตอนแรกหนูก็อยากลองกับมันนะแต่แบบมันก็มันก็ดีที่มันไม่ให้หนูลอง เออตอนแรกก็เกลียดไม่อยากให้มันทำอะ
อืม
แต่มันได้เงินอะพี่ หนูสบายอะ
อืม
หนูออกจากบ้านหนูอยากไปเช่าบ้านอยู่หรืออะไรอยากได้อะไรหนูก็ได้ทุกอย่างเลย
อันนี้ตอนอายุเท่าไหร่
ตอนหนูอายุ20
แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนั้น 30ค่ะ
โอ้10 ปีนะอ่ะไงต่อ
10 ปีแล้วเออแล้ว มันก็พาทำอะไรของมันขายยาอะไรเงี้ย
อืม
หนูก็เคยไปเอาของให้มันด้วย เนี่ยอยู่ฝั่งเขมรนะพี่
อืม
แบบขับรถไปกับเมียลูกพี่มันอย่างเงี้ย ก็ขับมอไซค์กันไปมีคนมารับ อยู่ฝั่งสระแก้วเนาะ ก็มีแบบคนมารับเราเข้าไปในเขมรเลย ก็ไปเอา หนูไม่กล้ายัดนะพี่เขาอะพี่ผู้หญิงอีกคนอะเขายัดตูดเลยนะพี่ หนูไม่กล้าไงหนูว่าแบบยัดนมก็พอ
อืม
ก็เคยทำมาแล้วแบบ ก็ไม่รู้ว่ากล้าได้ไง เนี่ยตอนนั้นแบบทำอะไรก็ได้กูรักของกูกูก็ อยากได้เงินไง
อืม
อยากได้เงินแล้วก็สบายแล้วก็อยู่กับคนที่เรารักเนาะ แค่แบบเด็กน้อยมาก
อืม
ก็โดนไม่โดนเลยนะตอนนั้นอะ ก็เพิ่งมาโดนตอนที่อยู่ในเมือง คือเป็น คนที่เขามาจับเขาก็อยู่ในเมืองใช่ไหมเขาก็ตามดู
แล้ว
ตามดู
เขารู้ได้ไงแสดงว่าเขามีสาย
ก็เขาน่าจะจับเพื่อนของมันนะได้
อ๋อ
คนหนึ่งอะค่ะ จับเพื่อนได้ตรวจเยี่ยวอะไรเงี้ยเขาก็
สาวมา
สาวต่อใช่สาวต่อมันเป็นเรา
อืม
พอไอ้วันที่ตำรวจบุกเข้ามา คือหนูก็นอนนอนอยู่นอนแบบสภาพนอน นอนทั้งวันทั้งคืนอะเหมือนคนเล่นนะแต่หนูไม่ได้เล่นเลยนะ
อืม
มาถึงก็เปิดประตูแบบตกใจเสื้อในกูก็ไม่ได้ใส่ คือแบบก็ดึงกูออกมา ตรวจเยี่ยว ตรวจหนูหนูไม่เจออยู่แล้วเพราะหนูไม่ได้เล่น
อืม
ก็มี ผัวหนูอยู่อีกห้องนึงแล้วก็ เพื่อนอีกคนนึงแม่งนั่งเล่นเกมอยู่
อืม
ก็โดนไปสามคน แม่งมันก็ไม่เชื่อว่าหนูไปเล่นนะมันก็แบบ ตรวจตรวจอยู่นั่นแหละแล้วตอนนั้น หนูผอมด้วยไง
อืม
เออสภาพหน้าก็เหมือนคนเล่นน่ะ
อืม
เออ ก็จับมันไป ก็ดีดีที่แบบว่า เขาไม่จับเข้าคุกหรืออะไรอ่ะเขาก็ให้ศาลต่อ เออก็เลยแบบ ต่อยอดไปหาตัวใหญ่ หนูก็ได้ไปกับเขา แต่นั่งคนละคันกับผัวหนูต้องไปกับตำรวจก็ต้องไปนั่งรอนั่งดักรอตัวใหญ่มันมา พอเขาจับตัวใหญ่ได้ก็ เขาก็ปล่อยหนูแต่แม่งหนูก็อยู่ตั้ง2 วันอะพี่เรียกโคตรทรมานความรู้สึก โคตรทรมานอะ
กินนอนยังไง
ก็นอนในห้องที่เขาให้นอนนะคะ แต่ว่า หนูว่าเขาไม่
ไม่มีผ้ามีผ้าห่มไหม
เออไม่มีนะพี่
อืม
เป็นห้องธรรมดาแบบว่าเปิดพัดลมอ่ะ
อืม
แล้วแฟนก็โดนมัดแขนโดนกุญแจมือนี่แหละ
อืม
ว่าหนูไม่โดนแบบก็สงสารมันมากตอนนั้นคือ ร้องไห้ตลอดเวลาเวลากินข้าวก็ต้องป้อนมัน เออให้มันกินด้วย เพราะว่ามันแบบกินไม่ได้เราก็ป้อน เวลาเราไปเข้าห้องน้ำเขาก็ให้เราไปนะพี่เพราะว่าเขารู้ว่าเราไม่หนี
อืม
เออเรารักไงรักแฟนก็จะอยู่กับแฟน นั่นแหละพอวันที่เขาปล่อยออกมาก็ เขาจับตัวใหญ่ได้เขาก็ปล่อย ปล่อยมาแม่งก็ไม่ให้โทรศัพท์ไม่ให้เหี้ยอะไรเลย ให้เงินติดตัวเหรียญบาทให้โทร โทรตู้ โทรตู้หาแม่ เออแล้วพ่อแม่ก็มารับ ก็กลับไปที่บ้านแล้วก็ไม่มีอะไรต่อจากนั้น
อ่ะอันนั้นเรื่องของอดีต10 ปีที่แล้วแล้ววันเนี้ยทำไมน้องถึงมาทำอีก
มันได้เงินนะพี่ เงินมันดีมากอะ
อืม
แล้วแบบ
เดี๋ยวแล้วงานประจำทำอะไร
หนูเป็นช่างพี่ ช่างทำผมเนี่ย
อืม
หนูก็ทำบ้างไม่ทำบ้าง แต่ว่าอีขายยาเนี่ยมันได้เงินดีไง
อืม
ก็ติดสันดานเดิมไง
อืม
แบบว่าชอบสบายไงเออ ตอนแรก
แล้วทำกับใคร
ก็ตอนแรกก็ทำกับผัวเก่านั่นแหละ
อืม
แล้วแม่งมันเสือกหนี
อ้าวแล้วครั้งที่แล้วคือเราที่เล่าให้ฟังว่าเราช่วยผัว ช่วยผัวเก่าช่วยทุกอย่างรักมากแล้วตอนเนี้ยทำไมผัวเขาไม่ช่วยแล้ว
ก็มันไม่รักหนูแล้วไง มันไปแล้วพี่แต่ว่าหนูยังทำต่อเพราะหนูรู้วิธีขั้นตอนทุกอย่างไง
อืม
แบบลูกค้าก็มีหมดทุกอย่าง
อืม
หนูก็เลยทำต่อแม่งเลย คือแบบตอนแรกที่เลิกทำไปมันก็มีหนี้สินมาเนาะ
อืม
ก็เลยแบบกลับมาทำอีก กลับมาทำเราก็แบบได้ใช้หนี้มีเงินใช้ สบายอ่ะ
อ่ะแล้วตอนเนี้ยรู้ถึง ผลของการกระทำหรือยังว่าโดนจับจะรู้สึกยังไงแล้วมันไม่ได้ออกปล่อยออกเหมือน10 ปีที่แล้วนะมันจะต้องขึ้นลงขึ้นศาลแล้วก็หลายสิบปีเลย เข็ดไหม
ก็ หนูจะพูดว่าเข็ดก็ไม่ใช่อ่ะพี่ ก็แบบ โดนมาเยอะแล้วอ่ะไม่ได้สนใจอยู่แล้วรู้อยู่แล้วว่าต้องโดนยังไงอ่ะ ก็ไม่เป็นไร
อ๋อ ก็คือยอมรับสภาพไปนะจะโดนอีกก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
อืมก็ไม่รู้ว่าจะได้ออกเมื่อไหร่อ่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำอีกไหม
อืม
เพราะว่าหนูไม่มีอะไรต้องรับผิดชอบแล้วไง ตัวคนเดียวอ่ะตอนเนี้ย
อ๋อ อ่าโอเคก็ถือว่ายอมรับในผลของการกระทำนะ อ่ะไปะปะ เอ้ยก่อนที่จะไปเนี่ยเดี๋ยวเราพาพี่ไปชี้ของกลางนะโอเคปะ
ได้ค่ะ
อ่ะลุกเลย ไอ้นั่นมันผิดกฎหมายเลิกดูดได้แล้ว
เนี่ยค่ะ
ซ่อนตรงไหนอีก
ก็ มีหลัง หน้าต่างนะคะพี่
อืม ชี้ ก็ซ่อนไว้ตรงนั้นนะอ่ะตรงไหนอีกมีไหม
เนี่ยค่ะใต้เตียงอะค่ะ
มีใต้เตียงนะ
ค่ะ ใต้นะคะ
อืม พวกขอบอะไรในนี้นะ
ค่ะ
อ่า
หมดแล้วค่ะ
โอเคหมดแล้ว อ่ะปะเดี๋ยวพี่จะพาไปสถานีตำรวจนะโอเค